ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC คนบ้ากามร้อยเอ็ดครับ แล้วก็วุฒิชัยอะไหล่เก่า101ครับผม มาเจอกันวันนี้กับวันที่ 29 สิงหานะ เนี่ย สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจครับ เหมือนเดิม สโลแกนเหมือนเดิมครับ เพราะว่ารายจ่ายเยอะครับ เยอะพอสมควรนะ เพราะว่าทั้งค่าอะไหล่ค่าแรงทีมงานค่าแรงลูกน้องเนาะครับก็ต้องเคลียร์ครับผมไปวันต่อวันนะ ส่วนรถ เมื่อวานเราทำเสร็จครับทำเสร็จจบหลายคัน แต่ว่าโทรศัพท์มีปัญหาครับร้อนดับครับ iPhone ครับผมแล้วก็ ลูกค้าติดต่อไม่ค่อยได้ ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะ อันนี้คือชี้แจงครับ ไม่ใช่ว่าคำแก้ตัวนะมาเมื่อวานเราทำคันนี้เสร็จครับ สีน้ำเงินดำจบครับ แล้วก็สีเทาดำครับจบครับ นะฮะครับแล้วก็มีรถเข้ามาใหม่หลายคันนะเนี่ยแบบเรียบร้อยครับหลายๆรุ่นเรียบร้อย10 i สตาร์ทมือนะฮะก็ยังพอมีให้ FC ได้เลือกครับผม ส่วนเวฟนิวพวกนี้เนี่ยสีแดงเทา สีน้ำเงินดำสีเทาดำสีดำแดงแดงดำอะไรเนี่ย ชุดเนี้ยคือคันละหมื่นครับผมคันละหมื่น FC ท่านไหนที่จะอยากได้ หรือ งบน้อย ทุนน้อย ก็สามารถ สั่งจองได้ครับ10,000 บาทนะฮะ ผมขอทำยอดส่งออกครับสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้นะพรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็อาจจะพาลูกพาเมียไปเที่ยวแล้วก็ ส่งรถด้วยครับ สามารถสั่งได้เลย ชอบสีไหนแบบไหน ครับจะเอาแบบสไตล์ไหนจะเอาแบบชุดนี้10,000 บาทพวกนี้จะเป็นใบซื้อขายครับเหมาะสำหรับขี่ไปได้ไปนาครับ แล้วก็ติดซาเล้งพ่วงข้างนะต้องทำความเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่า10,000อยากจะได้ทั้งเล่มคู่มือ อยากจะได้ทั้งชุดโอนอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าต้นทุนเราก็ซื้อมาสูงครับ แล้วก็เก็บงานให้ครับ เก็บงานเครื่องให้ใส่ตะกร้า ใส่กระจก ใส่ปลอกหงปลอกแฮนด์หลายๆอย่างนำซ้ำไม่พอเนี่ยเบาะครับเราเปลี่ยนเบาะให้ใหม่ครับ หนึ่งสองสามสี่ครับ ชุดนี้จะมีเก่าอยู่ที่ชุดสีนะชุดสีเก่าครับปะปนกันไปครับ หรือไม่ก็เป็นล้อครับล้อเก่านี่นะถ้าชอบถูกก็ต้องเอาแบบนี้ครับ แต่ถ้าชอบแพงแบบไหนช่างวุฒิก็เนี่ยฮะแนะนำครับผม แนะนำคือปั้นใหม่หมดเลยทั้งคันตามที่บอกตามที่คลิปหลายๆคลิป ฝาก FC ไปด้วยนะที่นี้ด้วยครับฝากไว้ด้วยนะ ก็คือฝากกดติดตามครับ ไม่ซื้อไม่ว่า ไม่ซื้อวันนี้ไม่พอไม่ว่านะครับผมกดติดตามไปเลยกดกระดิ่งกดระฆังวัดพระบาทน้ำพุก็กดระฆังไปเลยครับผม กระดิ่งวัด ฝาโอ่งก็กดไปเลยครับ ถ้าเป็นรูปขึ้นมากดเลยกดติดตามนะฮะ เราก็จะได้เห็นทุกคลิป เห็นทุกรายการที่ผมทำ เห็นการทำงานของผมว่าวันไหนที่ยุ่งยากมาก วันไหนที่รถออกเยอะวันไหนที่ลดราคาวันไหนที่จัดโปรก็สามารถสั่งได้เลยเนี่ย ปั้นใหม่ก็ราคาสูงครับก็อยู่ประมาณคันละ20,000ครับส่งให้ฟรีทั่วไทยเขาว่ากันไปครับ หุ่นสวยให้ฟรีหุ่นดีครึ่งราคาโทรเข้ามานะฮะครับสาวแก่ไม่ไหมครึ่งราคาไปอีกครับ สมมติว่า15,00020,000ก็ตกที่15,000ประมาณนี้นะถ้าสาวแก่ไม่ไหมปากหวานครับผมโอเค ครับส่วนตัวนี้สตาร์ทมือนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะ นี่ ติดครับเนี่ยครับฝากไว้ด้วยคลิปก่อนก็ทำแล้วล่ะ ถ้าทำคลิปเดิมซ้ำๆซากๆบางทีก็ อาจจะกินเวลาไปนานพอสมควรครับ ส่วนตัวนี้วันนี้ไฮไลท์ของเราคือชุดของคันละหมื่นครับเนี่ยมาดูเดี๋ยวขี่ให้ดู คันสีแดงสองแดงผมเคยขี่แล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นสี เทาดำกับสีน้ำเงินดำนะฮะฝากไปด้วยครับผมมาสั่งมาเสาร์อาทิตย์จัดส่งได้ครับ รถชุดนี้เราใส่แบตเตอรี่ใหม่หมดเลยนะฮะแบตเตอรี่ ไฟเลี้ยวออกนะโทษทีไม่รู้ออกหรือเปล่าครับ ไฟเลี้ยวออกครับเลี้ยวขวาครับ ครับ ไฟเลี้ยวออกแต่ดังครับตะกร้ามีกระจกมีเบาะให้ใหม่ครับ ไม่ใช่ว่าเบาะขาดๆยังจอดขายนะ ต่อไปเนี้ยผมโดนFC บ่นเรื่อยครับคำว่าบ่นคืออะไร อยากจะได้ดีๆ ราคาแบบถูกๆ ผมก็เลยตัดสินใจทำงวดเนี้ยก็คือทำให้มันถูกใจเขาไปเลย แต่ว่าพวกล้อพวกชุดสีอะไรไม่ค่อยได้เปลี่ยนให้นะ โอเคมาฟังเสียงกันฟิตเครื่องข้างในด้วยครับ สีแดงขี่แล้วตัวนั้นขี่แล้ว ชุดนั้นก็ขี่แล้วครับ หลายคัน จะขี่แค่สองคันนะฮะ เหมาะสำหรับขี่ไปได้ไปนาไปวัดไปวาครับ แล้วก็ติดพ่วงข้างครับ แต่ดังไฟเลี้ยวออกครับ ไฟหน้าออก เดี๋ยวจะลอง รันเครื่องไว้ดูนะฮะ ตัวนี้สีน้ำเงินดำครับ เมื่อวานเราไม่ได้ทำคลิปก็เลยอยากทำหลายๆคันไปครับ ไปเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวาครับ ไปละ ถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยทุกทีนะ ยกล้อ ไฟติดแสดงว่าไฟออกแสดงว่ารถติดเนี่ยโอเคหนึ่งสองนะ อ่ะติด ติด ติด แต่ดังแสดงว่ามีแบตเตอรี่ ติด อ่ะติด เรื่องเบาอยู่ไม่อยู่นั้นอีกทีนึงนะ แต่ว่าอยากให้ FC ได้เห็นว่ารถมันสดครับ ติด ติด อ่ะไฟหน้าออก โอเค รันเครื่องรอครับฝากด้วยครับคันละหมื่นจัดไปเสาร์อาทิตย์นี้ ว่ามาจะให้ส่งที่ไหน แบบไหนนะ หรือจะเอาแบบ ติด ปั้นใหม่ทั้งคันกับล้อแม็กหน้าหลังกับราคาสูงนิดนึง ถ้างบพอปานกลางก็ สามารถใส่ล้อซี่ลวดได้ครับ ราคาก็ลดลงมาอยู่1,500นะ โอเค ครับคลิปนี้ก็ขอ หยุดยุติทำคลิปนี้ก่อนครับผมเพราะว่าก็เย็นพอสมควรจะ เก็บรถเข้า แล้วก็เคลียร์งานหน้าร้านครับผมครับบ๊ายบายครับ FC สวัสดีครับ